สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดชีวิตล่าสุดวีวีรภาพวัย สี่สิบสอง ปีพบรักสาวนอกวงการหลังเลิกดาราดัง เป็นถึงพระเอกแถวหน้าของช่องเจ็ดสำหรับวีวีรภาพสุภาพไพบูลย์แต่ใครจะรู้ว่ากว่าจะดังขึ้นแท่นอย่างทุกวันนี้เจ้าตัวเคยผ่านช่วงเวลาที่ท้อถึงกับคิดว่างานในวงการไม่เหมาะกับตนเองมาแล้วเจ้าตัวเล่นละครมานานมากตั้งแต่ สิบเก้า ตอนนี้อายุ สามสิบเจ็ด มีจุดหนึ่งเหมือนอิ่มตัวเป็นผู้จัดละครก็เห่องานใหม่ก็พักละครไปปล่อยตัวมากเลยช่วงนั้นอ้วนขึ้นมากพองานผู้จัดเข้าที่ลงตัวอยากกลับมาเล่นเหมือนเป็นตัวตนของเราเราก็ต้องเลือกบทที่เหมาะกับเราเราอายุไม่ได้เป็นวัยรุ่นแล้วอยากจะรับบทที่เราอยากเล่นนะจริงๆเริ่มจากผมทำค่ายละครรับบทผู้จัดมาหลายเรื่องแล้วก็ถึงเวลาที่ผมจะกำกับได้แล้วเราจะได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ถามว่าหลังจากนี้จะกำกับเรื่อยๆเลยไหมหรือเรื่องเว้นเรื่องเจ้าตัวตอบว่าก็ดูจังหวะครับโมเมนต์อะไรหลายอย่างถามว่าถ้าให้คะแนนตัวเองตอนนี้ให้เท่าไหร่ผมก็เป็นผู้กำกับหน้าใหม่คนหนึ่งฝากผลงานด้วยแล้วกันครับเราอยู่วงการมา ยี่สิบ ปีผ่านการร่วมงานกับผู้กำกับมาหลายคนที่เป็นอาจารย์ของเราร่วมกับนักแสดงหลายท่านหลายบริษัทละครเราก็เก็บเกี่ยวเอามาจากตรงนี้พอเอาเข้าจริงเหนื่อยมากเป็นนักแสดงสบายกว่าเยอะแต่เป็นความเหนื่อยที่เราสนุกไปด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Media ขอบคุณครับ